ฉันจะเปลี่ยนโรงพยาบาลดีไหม ฉันจะไปโรงพยาบาลดีหรือเปล่า ทุกคนมีเรื่องมาเล่า ขึ้นกรุงเทพมาเมื่อวันที่ 30 1ลูกชายเริ่มไม่สบาย วันที่ 2 เมื่อวานนี้ไข้สูงแล้วตกใจ พาไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ไข้ขึ้นสูง 39.1 แล้วก็ตรวจพบเจอว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A คาดหวังแล้วว่านอนแน่ๆ ปรากฏว่าคุณหมอไม่ให้แอดมิดค่ะ ให้ยาต้านไวรัสมา เป็นยาลดน้ำมูก ยาแก้ไอ ก็กลับมาที่บ้าน ปรากฏว่าไข้สูงมาก ตัดสินใจอยู่นานว่าฉันจะเปลี่ยนโรงพยาบาลดีไหม ฉันจะไปโรงพยาบาลดีหรือเปล่า ถ้าไปแล้วไข้มันไม่ถึง 39 เขาไม่ให้แอดมิดทำยังไง จะมีไข้อยู่ประมาณ 2 วัน แต่ว่าอยู่คนเดียว แล้วลูกก็ตัวใหญ่เบิ่มมากตอนนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นคือฉันลากเขาไม่ไหวนะ เมื่อคืนเราก็ผจญกันจนถึงตีหนึ่งครึ่ง ลูกก็ไข้อยู่ที่ 39 39 กว่าเกือบทะลุ 40 อะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยสบายใจ ตีหนึ่งครึ่งก็นอน เช้าตื่นขึ้นมาไข้ก็ขึ้นอีก ญาติก็โทรมา คนรู้จักก็โทรมา ประกันก็โทรมาว่าเออไงดีจริงๆน่าจะไปโรงพยาบาลก็มีอยู่2เสียง เสียงแรกบอกไปโรงพยาบาล อีกเสียงหนึ่งบอกได้ยาต้านไวรัสมาแล้ว ก็ให้รอดูอาการไปก่อน 2 วันจะดีขึ้น ซึ่งคุณหมอที่เราไปหาโรงพยาบาลแรกเนี่ย ท่านก็บอกว่าไข้มันจะสูงนะ มันจะสูงอยู่ประมาณ 2 วัน แล้วคุณแม่ต้องใจเย็นๆ ไข้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวเราสั่งให้มันลดได้เลย มันต้องใช้เวลาประมาณ 2 วัน ก็ดูอาการไปแต่ไข้อ่ะมันอยู่ที่ประมาณ 39.1 เดี๋ยวเอาให้ดูพอกลับจากโรงพยาบาลมาปุ๊บนะ ก็ลงไปซื้อปลอดวัดไข้ คือฉันได้ตัวนี้มานะ ของแท้และแน่นอนเป็นปลอดดั้งเดิม แนะนำว่าให้ทุกบ้านควรมีอยู่ เพราะว่าช่วงนี้กรุงเทพฝนตกบ่อยมาก มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นหวัด แล้วก็ใช้เจ้านี่เลยแปะเข้าไปที่หัวลูกชายทั้งวันทั้งคืน ทีนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ทำข้าวต้มทำอะไรให้กินเนาะ แล้วก็กินยาไป1โดส สลบตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเกือบ 11 โมง ยาวไปจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง แม่เริ่มไม่ค่อยสบายใจ เอ๊ะ ทำไมไข้สูงจัง กินพาราไป1เม็ดนะ ผ่านไปอีก1ชั่วโมง เอ้ย ทำไมไข้ไม่ลงอีก เกือบ 40อะตกใจนะ จริงมันควรที่จะลงบ้างเนาะ รู้ว่าไข้ในลักษณะนี้มันจะเกิดการสวิงอยู่ระหว่าง 38 39 แต่เนี้ยมันไม่ลงมาเลข 38 เลย ไปดีกว่า แต่ย้ายโรงพยาบาลนะ ก็แม่ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะไป ให้ช่วงเวลาที่เราเตรียมของออกไปมันกายหยาบมันก็ต้องดูดีหน่อย ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีได้มั้ง เนี่ย ฉันเอากระเป๋าแบกบ้านไปแล้วนะ 1 ใบ กระเป๋าอีก 1 ใบ คือเตรียมเครื่องอัดส่งอัดเสียงทุกอย่าง เตรียมแท็บเล็ตทุกอย่างไป เพื่อหันไปดูลูกชาย เฮ้ย ทำไมเหงื่อออกจมูก ขอวัดไข้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ซิ ตอนนั้นกำลังจะเรียกโบไปแล้วนะ กำลังจะเรียกแท็กซี่แล้ว พอไปวัดไข้ ไข้มันลงเหลือแบบปิ่มๆจะ 38 อะ เอาไงดีลูก ก็เลยคุยกันกับลูกชาย ลูกชายบอกว่า เออ ดีขึ้นมา รู้สึกดีขึ้นเลยอะ ไข้ก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ละค่ะ สรุปก็คืออยู่บ้านวางของอุ่นกับข้าวแล้วก็กิน แล้วลูกชายก็ดีขึ้นนะคะ ก็ต้องใจเย็นในการรอนิดนึง หลายๆท่านที่แสดงความห่วงใยมาก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่อาจจะใจร้อนจริงๆ อยากจะฝากไปถึงทุกๆคนนะคะ ว่าตอนนี้อากาศแปรปรวนเหลือเกิน เชื้อพวกนี้เขาจะแพร่กันทางอากาศ เพราะฉะนั้นสวมแมสดีที่สุดเลย ซึ่งแม่เองก็น่าจะไม่พ้นนะคะ ก็ต้องรออาการดูอีก 2-3 วัน วันนี้ก็กินข้าวก็รู้สึกไม่ค่อยจะมีรสชาติแล้วแหละ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ